ในขณะที่คนประเทศอื่นกำลังกังวลกับเรื่องเศรษฐกิจและกังวลโควิด แต่คนประเทศนี้กลับออกเที่ยวอย่างหนักจนเป็นนักท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของหลายประเทศ ก็คนที่ออกเที่ยวหนักที่ว่านี้ก็คือคนอินเดียนั่นเองนะครับ เพราะว่าวิกฤตโควิดเนี่ยคลี่คลายลงวงเล็บเพราะว่าแต่ละประเทศเขาลดมาตรการ และก็ให้เข้าได้ง่ายขึ้น แต่กลับเจอเรื่องของปัญหาเรื่องเศรษฐกิจเอ่ยรวมทั้งความกังวลโควิดที่ยังไม่เลิก ยังไม่เลิกก็ยังคงมีการกระพือกระแสกันอยู่อ่าว่าเดี๋ยวก็กลับมาเวฟหกเวฟเจ็ดอะไรพวกนี้ แต่ว่าชาวอินเดียกลับออกเที่ยวอย่างหนักเลย ก็คือเป็นอันดับหนึ่งแล้วที่มาเที่ยวไทยในตอนนี้ และไม่ใช่เฉพาะแค่ไทยเท่านั้นด้วย ยังมีอีกเยอะมากที่คนอินเดียไปเที่ยวจนเป็นอันดับหนึ่งเลย มาดูว่าเขาไม่กังวลหรือยังไง เขาไม่กลัวโควิดหรือยังไง ทั้งที่อินเดียก็เคยมีข่าวนะจำได้ไหมเดลต้า ตอนนั้นตายกันเป็นเบือ มีสภาพที่หมายถึงว่าที่ออกในข่าวนะ ว่าดูน่ากลัวมากหรืออะไรอย่างนี้ แล้วตอนนี้คือคือคือยังไง จริงๆเราพูดข่าวของยุโรปเนี่ย คนอินเดียเขาก็อยากไปยุโรป จนกระทั่งมีข่าวหนึ่งที่เขาพูดเลยว่ารัฐมนตรีต่างประเทศของอินเดียต้องขอคุยกับทาง อี ยู เลยว่าทำไมพิจารณาวีซ่าให้ชาวอินเดียช้านัก ซึ่งหลายซึ่ง หลายๆคนนี่คือผ่านไปเป็นเดือนๆก็ยังไม่ทราบผลวีซ่าหรือแม้กระทั่งรอคิวจะยื่นวีซ่าก็ต้องรอนานกันเป็นเดือน จนกระทั่งหลายประเทศในยุโรปเนี่ยต้องมาเอาใจ ก็บอกว่าอย่างเช่นกรีซเนี่ยก็บอกว่าตอนนี้เขาโอเคแล้วปรับอะไรหมดแล้วก็จะได้ภายในสิบห้าวันอย่างแน่นอน โอ้โห ก็คืออยากไปยุโรปก็เยอะ อยากจะมาแถบเนี้ยในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็เยอะ จนกระทั่งเป็นอันดับหนึ่งของแทบจะทุกประเทศเลย คือไปหมายถึงจำนวนคนอินเดียที่ไปเที่ยวเนี่ย ทั้งทั้งที่ ไปไหนประเทศไหนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็ต้องขอวีซ่านะครับ อย่างมาไทยเนี่ยแต่ต้องขอวีซ่า on arrival <laughs> เออฟรีวีซ่าก็ไม่ได้นะ ชาวยุโรปหรืออเมริกายังได้ฟรีวีซ่ามาได้สามสิบวัน แถมยังต่อได้อีกสามสิบวันเป็นรวมแล้วไม่เกินหกสิบวันด้วย แต่อินเดียมาแล้วได้ต้องขอวีซ่า on arrival ก็คืออาจจะทำที่ประเทศเขาเลย ที่ศูนย์รับยื่นวีซ่าแต่จะได้แค่สิบห้าวันเองด้วยนะ เออ ขนาดมีข้อจำกัดด้านนั้นเยอะนะ หรือจะไปเวียดนามเนี่ยเอาพูดคลิปเรื่องวิธีขอวีซ่าเวียดนามวงเล็บเฉพาะชาวต่างชาตินะครับ คนไทยได้ฟรีวีซ่าเข้าเวียดนามอยู่แล้ว แต่มีต่างชาติแค่ประมาณไม่เกินยี่สิบประเทศเท่านั้นที่ได้ฟรีวีซ่าเช่นเดียวกัน แล้วนอกนั้นต้องขอวีซ่าออนไลน์เวียดนามหมดเลย อินเดียก็ต้องขอนะครับ อินเดียก็ขอวีซ่า ออนไลน์เข้าเวียดนามกันเยอะเหมือนกัน มาที่ประเทศไทยก่อนก็คือมกราถึงมิถุนาปีนี้มีนักท่องเที่ยวจากอินเดียเป็นอันดับหนึ่งรวมแล้ว สองแสนสามหมื่นห้าพัน คน รองลงมาคือมาเลเซีย ซึ่งอันดับหนึ่งเคยเป็นจีน ตอนนี้จีนไม่ยังไม่ออกมา ก็อันดับสองก็เป็นมาเลเซียเหมือนเดิม ตอนนี้อินเดียมาเป็นอันดับหนึ่งแทน โหแต่สิงคโปร์เกาะเล็กนะแต่มาไทยตั้งแสนเกือบแสนสามแน่แล้วก็ถ้ามาไกลๆก็อย่างเช่นสหราชอาณาจักรอังกฤษ หนึ่งแสนสองหมื่น กว่าคนเป็นอันดับสี่เลยและอเมริกาก็มาไกล หนึ่งแสนห้าพัน ส่วนมาเลเซียเนี่ยก็ คือได้ ไอ้หนึ่งเมษายนไอ้หนึ่งสิงหาที่ผ่านมานี่เองที่ยกเลิกกฎระเบียบทุกอย่างไม่ต้องลงทะเบียนแล้วนะครับมาเซยาเทล่าอะไรนี้ไม่ต้องทำแล้วก็คือไม่ต้องโชว์ใบฉีดวัคซีนอะไรแล้วไม่ต้องตรวจโควิดก่อนเดินทางแล้วฉะนั้นก็ เปิดประเทศเต็มกำลังแล้วก็ตอนนี้คือเดิมตั้งเป้าไว้ สองจุดห้า ล้านคนทั้ง ทั้งปีของไทยตั้งไปตั้งไว้สิบล้านนะอันนี้จะเพิ่มเป็น สี่จุดห้า ล้านคนซึ่งนักท่องเที่ยวอันดับต้นๆที่มามาเลเซียคือสิงคโปร์อินเดียไทย ฟิลิปปินส์แต่ของไทยคงมาเยอะเพราะว่าพรมแดนติดกัน ส่วนสิงคโปร์เองได้นักท่องเที่ยวสักกี่คนมาเลเซียเมื่อกี้บอกว่าได้ สองจุดห้า ล้านแล้วในช่วงครึ่งปีแรกสิงคโปร์ได้ หนึ่งจุดห้า ล้านคนอ่าแล้วก็คนที่มาอันดับหนึ่งคืออินโดนีเซียซึ่งซึ่งประเทศติดกันอยู่แล้ว อินเดีย สองแสน อินโดนีเซีย สองแสนแปด มาเลเซีย แสนสี่ ออสเตรเลียมามาสิงคโปร์เยอะเนี่ยเนี่ยแสนสองหมื่นห้าพัน เอ่อของไทยไม่ติดไม่ติด top ห้า แล้วอินโดล่ะอ๋อได้ยังได้ไม่เยอะเลยเนาะได้ครึ่งปีแรกได้ เจ็ดแสนสี่หมื่น กว่าคน แล้วคนที่เข้าสามอันดับแรกคือสหราชอาณาจักรอีกแล้วครับ อันนี้คือในเขาเป็นยอดนักเดินทางหรือยังไง เพราะว่ามาไกลนะเออแต่กลับกลายเป็นอันดับหนึ่งที่เข้าอินโดนีเซียทั้งนั้น และแน่นอนลงลงไปตามหัวข้อข่าวของเราก็คืออินเดีย ส่วนเวียดนามคนอินเดียยังเข้าไม่มากแต่ว่าถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์ของการเพิ่มขึ้นแล้วเนี่ยเพิ่มอย่างพุ่งพรวดคือของเดิมนี่มาน้อยมาก แต่ว่าปัจจุบันมากกว่า จำนวนที่มามากกว่าก่อนโควิดถึงยี่สิบสี่เท่า ก็ ก่อนหน้านี้มีคนอินเดียขอวีซ่าเข้าเวียดนามแค่วันละสองร้อยห้าสิบคนตอนนี้เพิ่มขึ้นเป็นวันละ หกพัน คนนะครับเพิ่มขึ้น ประมาณสี่หลายสิบเท่า แล้วคนอินเดียนี่เขายังไงไม่รู้นะครับเพราะว่านอกจากจะมาเที่ยวแล้วเนี่ยยังหา location ในการจัดงานแต่งงานด้วย คือต้องเป็นเทรนด์มาแต่งงานนอกประเทศหรือยังไง แล้วทำไมนะคนอินเดียเนี่ยคือเขารวยหรือยังไงทำไมเขาอ่าก็คนประเทศอื่นคือตอนนี้ยังมีคนออกเที่ยวน้อยส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเรื่องของเศรษฐกิจด้วยแล้วก็ยังเอ่อรัฐบาลของประเทศนั้นๆก็ยังขู่เรื่องโควิดไม่เลิกใช่ไหมไปไหนก็ยังต้องทำอะไรกันอยู่มันไม่มีอารมณ์ แล้วอันนี้คือยังไงเขา เขาไปรวยมาจากไหน ตรงนี้ในข่าวนี้บอกว่าสาเหตุก็คือประชากรเยอะ คนมีเงินไม่น้อย คนมีเงินไม่น้อยก็คือคนรวยเยอะเออและเศรษฐกิจเติบโตดี อินเดียกำลังจะแซงหน้าจีนเป็นประเทศที่มีประชากรเยอะที่สุดในโลกแม้ว่าส่วนหนึ่งประชากรอินเดียจะอยู่ยังอยู่ในฐานะยากจนคือจีนเขาเริ่มคุมแล้วไง เออแล้วก็เริ่มเริ่มเจริญเริ่มเจริญก็พอความเจริญก็มาพร้อมกับการที่ไม่ค่อยอยากมีลูก แต่อินเดียยังไงไม่รู้ <laughs> แต่ประชากรวัยหนุ่มสาวชนชั้นกลางส่วนหนึ่งก็มีศักยภาพพร้อมจับจ่ายใช้สอยทำให้อินเดียกำลังจะกลายเป็นแหล่งเงินของประเทศที่หารายได้จากการท่องเที่ยว สังเกตนะ คนอินเดียเนี่ยไปแทรกอยู่ในหลายประเทศมากอย่างพวก ซี อี โอ ผู้บริหารสูงสุดของบริษัทเทคโนโลยีที่เรารู้จักกันนะครับ Apple Microsoft Google คนอินเดียหมดเลย หรือแม้กระทั่งเนี่ยแหละที่กำลังจะเลือกหรือเลือกไปแล้ววะ <laughs> ที่มีคนหนึ่งผู้ชายอ่ะ ที่ของ ที่จะชิงนายกอังกฤษอ่ะอันนั้นก็เชื้อสายอินเดีย แล้วถ้าสังเกตในหนังฮอลลีวูดดีๆเนี่ยก็จะมีคนอินเดียแทรกอยู่เยอะขึ้นเรื่อยๆคือปีนี้เศรษฐกิจของอินเดียเติบโตอย่างดีขณะที่ของประเทศอื่นมีแนวโน้มจะถดถอย แล้วก็การเติบโตของอินเดียเนี่ยไทยอิจฉาเลยเพราะว่าปีนี้จะโตสี่ เอ่อ เจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ และปีหน้าจะโต หกจุดหนึ่ง ในขณะของเราที่แทบจะไม่โตเลย ทั้งหมดนี้โดยรวมแล้วก็คือเป็นปัจจัยว่าทำไมคนอินเดียถึงจะกล้าจะใช้จ่ายเงิน โดยที่ไม่ต้องกังวลใจมากนะเพราะว่าเศรษฐกิจกำลังดี ก็ปีนี้คนอินเดียออกเที่ยวมากเกือบเท่ากับช่วงเวลาปกติคือก่อนโควิดแล้ว เพราะว่าเป็นประเทศหนึ่งที่ผู้คนกำลังจะเที่ยวล้างแค้นชดเชยเวลาที่ไม่ได้ออกไปไหนอย่างที่มีการคาดการณ์กันไว้เออทำไมภาพพจน์ช่วงเดลต้านี่มันหายไปหมดเลย <laughs> คือประเทศอื่นเขายังออกจากโคเออเขาเรียกนะ ออกจากโควิดมาแล้วก็ยังเจอเหมือนเหมือนเจอกับดักอันกันต่อนะแต่อันนี้คือเหมือนไม่เจอแล้วก็ช่วงห้าเดือนแรกของปีนี้คนอินเดียออกไปเที่ยวนอกประเทศถึง เจ็ดล้านสองแสน ครั้ง ก็แต่ว่าหนึ่งคนอาจจะเดินทางออกมากกว่าหนึ่งครั้งก็ได้เอาเป็นว่าออกไปเที่ยวกันหลายล้านคนซึ่งกำลังจะฟื้นตัวกลับไปใกล้ใกล้กับระดับปกติก่อนโควิด สิบเก้า แล้ว แต่นะครับเจ็ดล้านกว่าครั้งดูเหมือนจะเยอะแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเทียบกับจำนวนประชากรซึ่งเขาบอกว่ากำลังจะแซงจีนใช่ไหมของเดิมจีนมีพันเท่าไหร่ล้านไม่รู้ พันสามร้อย ล้านฉะนั้นกำลังจะแซงก็คือประชากรพันกว่าล้านแน่นอนแต่จำนวนคนออกประมาณเจ็ดล้านคนก็ถือว่ายัง ยังประมาณสักหกหรือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของคนทั้งหมดเท่านั้นเอง แล้วสิบห้าอันดับแรกที่ชาวอินเดียออกไปที่ออกไปเที่ยวก็คือไป ยู เอ อี ซึ่งประเทศไม่ไกลกันมาก สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลย นะครับแสดงว่า ยู เอ อี นี่ที่เป็นทะเลทรายเนี่ยแต่ว่าแต่วงเล็บหมายถึงเจริญนะมันเจริญนะก็ก็ไม่เกี่ยวใช่ไหมไม่เกี่ยวกับว่าเออไปที่ไหนใช่ไหมเกี่ยวว่าเออมันน่าไปก็ไปไปซาอุ ถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ อเมริกา เก้าเปอร์เซ็นต์ เอ๊ะเขาไม่ต้องขอวีซ่าหรือไงทำไมไปเยอะขนาดนี้ แล้วก็ข้ามมาเลยละกันไปแคนาดา สี่เปอร์เซ็นต์ ไปอังกฤษ สี่เปอร์เซ็นต์ ไปสิงคโปร์ สามจุดแปด เอ่อแล้วก็มาไทย หนึ่งจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ อ่าขนาดเป็นอันดับหนึ่งที่มาไทยแล้วยังแค่ หนึ่งจุด หนึ่งจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มาเยอรมนี หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ อ่าแล้วอันนี้เราเคยเคยได้ยินคำว่า new normal ใช่ไหมครับ new normal ที่เราจะต้องอยู่กับมาตรการโควิดอย่างเช่นใส่หน้ากากอย่างเช่นล้างมือเว้นระยะห่างอะไรพวกเนี้ยแต่ออฟเคยพูดประจำว่าเราไม่เอา new normal เราจะเอา old normal คือเหมือนก่อนโควิดกลับมาซึ่งตรงนี้ทาง อ่าเขาสำรวจว่าใน ในเจ็ดประเทศเลยซึ่งมีอเมริกาออสเตรเลียอินเดียแคนาดาเม็กซิโกญี่ปุ่นและก็อังกฤษ พบว่าชาวอินเดียก็เหมือนกับคนประเทศอื่นๆที่กำลังโหยหาชีวิตแบบก่อนยุคโควิด สิบเก้า นะครับฉะนั้นหมอหมอทั้งหลายที่บอกเอาแต่พูดว่า new normal เนี่ย ลืมไปเลยได้ไหมไม่มีไม่เอาต้องเป็นชีวิตแบบยุคก่อนโควิด สิบเก้า ก็คือมีความพยายามที่จะเลี้ยงกระแสเรื่องของโควิดเอาไว้ให้คนยังกังวลกันอยู่ฉะนั้นเรื่องพวกนี้มันใช้ไม่ได้ต่อไปสุดท้ายคนเขาก็จะลืมมันอยู่ดี ชาวอินเดีย เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ยินดีจะใช้เงินไปกับการท่องเที่ยวมากขึ้นในปีนี้และ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ พอใจกับการจ่ายเงินสนับสนุนสินค้าในท้องถิ่น แรงจูงใจที่ทำให้อินเดียออกมาเที่ยวก็คือการเปิดประสบการณ์ใหม่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ การพักผ่อน สี่สิบหก สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ และการสำรวจจุดหมายปลายทางใหม่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีแผนจะเดินทางกับครอบครัวมากกว่าที่เคย คือเคยได้ยินไหมเอ่อ ถ้ามีผู้สูงอายุก็ต้องอยู่ห่างๆท่านเพราะว่าเราอาจจะนำเชื้อมาให้ท่าน แล้วสถาบันครอบครัวไปไหน ในเมื่อเคย เคยกอดกันได้หรือเคยใกล้ชิดกันได้กลายเป็นต้องห่างกันเพราะว่ากลัวว่าจะเอาโควิดไปแพร่ ชาวอินเดียพร้อมเที่ยวแม้แต่ต้องจ่ายสูงกว่าเดิมมากทำไมสูงกว่าเดิมก็ค่าตั๋วก็สูงขึ้นกว่าเดิมเกือบเท่าตัวแล้วแม้ต้องจ่ายสูงกว่าเดิมก็ยอมนี่ไงท่ามกลางราคาน้ำมันที่สูงทำให้ราคาที่ต้องจ่ายเพื่อการท่องเที่ยวสูงตามไปด้วยแต่ก็ไม่ขัดขวางการออกเที่ยวต่างประเทศเพราะชาวอินเดียยอมจ่าย อย่างเช่นตั๋วไปกลับเบงกอลกรุงเทพซึ่งจากเดิมเคยประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน รูปี เท่าไหร่ไม่รู้กี่บาทไม่รู้ <laughs> ตอนนี้กลายเป็น สองหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่นแปดพัน รูปีเพิ่มขึ้น ห้าสิบถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณ แล้วก็จุดหมายปลายทางไกลๆอย่างอเมริกาและยุโรป ก็ปกติ หกหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น รูปีเป็น หนึ่งแสน ถึง หนึ่งแสนแปดหมื่น รูปี เออ เพิ่มขึ้นประมาณเกือบ เจ็ดสิบ ถึงเท่าตัวกว่าๆเลย ไม่ใช่แค่ค่าตั๋วแต่ค่าโรงแรมก็เพิ่มขึ้นก็แต่คนก็ยังยอมจ่าย คือนอกจากน้ำมันแพงแล้วเนี่ยก็สายการ มีความอยากเดินทางมากขึ้นแต่สายการบินไม่ได้เพิ่มจำนวนเที่ยวบินทำให้ราคาตั๋วก็ต้องเพิ่มขึ้นไง อ๊อฟเคยเห็นข่าวอื่นเขาบอกว่าของอย่างของคนไทยเองก็พร้อมอยากจะออกเที่ยวแต่ปีหน้าปีหน้า เหมือนกับรอ คือมันมีสถานการณ์มาต่อเนื่องเหลือเกิน เหมือนว่าโควิดก็กำลังคลี่คลายแล้ว มาตรการเข้าประเทศต่างๆก็ดีขึ้น กับประเทศตัวเองก็ไม่ต้องลงทะเบียนหรือกักตัวอะไร แต่ว่าก็กลายเป็นมีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจกันอีกนะครับ แต่ว่าตอนนี้อินเดียเขากำลังรุ่ง ฉะนั้นเขาก็จะไม่รอ แล้วเขาก็ไปเที่ยวกันก่อนเลย ครับ ก็ตอนนี้เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้าง ก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับ ขอบคุณที่รับฟังนะครับ